สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุทุกท่านทุกหมู่หมู่บ้าน ท่านผู้นำหมู่บ้านทุกหมู่บ้าน ท่านผู้ปกครอง ท่านเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ท่านผู้ปกครอง น้องๆหนูๆศูนย์เด็กเล็กขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุที่น่ารักทุกคน ผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้ งานนี้เกิดขึ้นได้ก็ได้ความร่วมมือของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วย เนื่องจากวันเด็กแห่งชาติ เป็นวันที่สำคัญอีกวันหนึ่ง ได้มีสารจาก ท่านนายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ สองพัน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดังนี้ เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เวียนมาบรรจบครบครบรอบปีอีกวาระหนึ่ง ผมขอส่งความรักความปรารถนาดีมายังเด็กและเยาวชนทุกคน เด็กและเยาวชนเปรียบเสมือนต้นกล้า ทรัพยากรมนุษย์ที่ผู้ใหญ่มีหน้าที่เลี้ยงดู อบรมสั่งสอนให้การศึกษา บ่มเพาะสติปัญญาให้เติบโตสมบูรณ์ทั้งร่างกายสติปัญญา นอกจากนี้ ยังต้องได้ปลูกฝัง ค่านิยมทัศนคติที่ถูกต้อง เพื่อให้มีความเพียบพร้อม ทั้งความรู้ ความถูกต้องมีเหตุผล และมีจิตใจที่มีคุณธรรม จริยธรรม โดยเฉพาะเด็ก และเยาวชนไทยทุกคน ต้องมีค่านิยม สิบสอง ประการ เพื่อจะได้ตั้งมั่นอยู่ในความสุจริตประพฤติชอบมีความกตัญญู อ่อนน้อมอ่อนโยน มีความรัก ความสามัคคีและมีความภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย ผมได้มอบคำขวัญวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไว้ว่า ความรู้ ผู้คุณธรรม นำสู่อนาคต เพื่อมุ่งหวังให้เด็กและเยาวชน ได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตนเอง โดยนอกจากความรู้ที่ได้การบ่มเพาะจากครอบครัวและโรงเรียนแล้ว เด็กๆทั้งหลายควรได้รับการปลูกฝัง ให้ตระหนักถึงหน้าที่ของตน ที่จะหมั่นศึกษาเล่าเรียน เพื่อพัฒนาตนเองให้มีความรู้ มีความคิดสร้างสรรค์มีความใฝ่รู้ใฝ่ดีตลอดจนมีจิตใจสาธารณะ รู้จักการทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม คำนึงถึงประโยชน์ ของประเทศชาติโดยมีคุณธรรมนำจิตใจ ทั้งนี้ เพื่อให้เด็กและเยาวชน มีความเข้มแข็ง ทั้งร่างกายจิตใจและสติปัญญา เพื่อจะได้เติบโตเป็นคนที่มีคุณภาพในอนาคต เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ผมขออวยพรให้เด็กและเยาวชนไทยทุกคน ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีความเข้มแข็งทั้ง ร่างกายและจิตใจ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ให้มีความมั่นคงและยั่งยืนสืบไป นายประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วผมขอเปิดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บัดนี้
กราบขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ท่านสันกัมปนาวราวัน ไว้ในโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มียอดผู้บริจาคมาเพิ่มเติมอีกนะครับ เด็กหญิงมนสิริปีแหล่ นะครับเงินหนึ่งร้อยบาท ท่าน somchai uthaipradit ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุสองร้อยบาท ท่านผู้ใหญ่ชรินกระโจมทอง ผู้ใหญ่ หมู่เก้าบ้านโนนธาตุ เงินสองร้อยบาทขนมสองห่อใหญ่ นายศิราเดี๋ยวครับนี่ ท่านนายช่างศิลาหน้าคำ เงินหนึ่งร้อยบาทนะครับผู้บริจาคเพิ่มเติมนะครับต้องกราบขอบคุณนะครับ ก่อนจะ เข้าสู่พิธีการ แสดงของนักเรียนนะครับ วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับ